không có bao nhiêu, không có bao nhiêu, không บ,บ้าเี่ยวันวนี้นี่เรามื่กี้่ง,งเรง,ง,เรงมันีงบายโมงไหมคะเอาบัดียูบ้านเท่ากับจังเบงิ้งซอยแบบ่ครับระดับน้ำมันจะขึ้นไปเรื่อยบ้า,น,บาน,นะคะอันนี้เป็นคนเก็บซอยกันนี่ฟ้าซอยเก็บอะน,น<ๆ>ะเก็บมะชพืชใช่อันนี้ตอนเที่ยงครับบันดนี้ Oh, 看，老板娘。 พันคันพันมันจะไม่มองลงที่ว่าเป็น,เป,น,เ,ปน e: เป็นเป็น,ปนซ้ายน่ะมันจะเลือกมากค,นะครับแต่ว่ากันหาประมาณนี่ก็แพงแพระมาณขาประมาณนี่เพราะว่าเมื่อกี right? <arsa? maybe S 1> ้ผมไปเลื <sich S 1> <wh> <show> ่องมันจุดเท้าเยอะค่ะครับตอนนี้ก็คือชาวบ้านเ้ามามากำหนดจุดอันเบื้องหน้าจะจุดแล้วครับบ้านเขานี่หลายจุดอยู่ค่ะอยู่วัดกะมี่อยู่นี่กะมี่อยู่เตยสะพานครับแล้วก็อยู่มองแกงอืมค่ะก็คือน่ามาสิคือมาตลอดเลยแต่แต่ อันนี้ก็พาดี่ว่มันเล่นน้ำหมดเลยแม้แต่ขึ้นมาเรื่อยๆแต่ใครเยอะสามเท่าเลยสามหมอบเลยแต่ขึ้อว่าตอนนี้ก็คือชาวบ้านเอาที่มันติดน้ำติดแค่นี่เก็บของขึ้นเทิงหมดแล้วเก็บของดิค่ะอันนี้หนูก็แน่ใส่เรือทรายขันขันท่าเก้งอะพันเก็บแล้วเพราะว่ามันล้นครับมันล้นพันจับเก็บของแต่เมื่อนี้ต้องเบิ่งหราอขนไก่กันหามันมันขึ้นหอดะมาณนี่คนก็ต้องเริ่มเก็บเพราะว่าเขายังมีพนังกันอยู่ไหม ข้อมหมายที่เนี่ยนี่คนเขาเนี่ยนั่นประมาณเอวของเพนอ,อันนี้คือยังไม่ได้ลงไปตรงสายอืมครับอันน้สุดเขตสายก็สุดเขตสายที่เะเท่าเดิมเมือม่อกี้นี่เพราลว่าตอนนี้ก็คือสวาา่าเให้ปลาใสเก็บปาชะเพื่อเก็บอันที่มันตันหน้าบ่ครับที่เราซอยกันอ่าที่ซอยกันคือนี้คืออันม้วนอันนีค้คือมันีไหลแห้งแล้วมันจะขึ้นเปลี่ยนสีเป็นสีเป็นน้าซีเแลวอื